มาที่ซีรีส์วายอีกหนึ่งเรื่องค่ะ Mister Bad Guy ตัวร้าย The Series ชื่อเรื่องน่าสนใจนะคะ fitting กันไปเอ่อ casting กันไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นของบริษัท Alice in the Wonderland นะคะ ก็มีผู้จัดค่ะ คุณกุ๊กกฤษณพงศ์นะคะ คุณต่ายกิติมา แล้วก็ผู้กำกับค่ะ คุณเกลชัยยุทธนะคะ มาดูแลการ casting ในครั้งนี้ค่ะ บรรยากาศก็มีหนุ่มๆ ให้ความสนใจมาสมัครกว่า หกร้อย คนเลยทีเดียวนะคะ cast กันเนี่ยสามวัน แล้วก็มีการปฏิบัติตามมาตรการอย่างเข้มงวดอย่างที่บอกเรื่องนี้สำคัญที่สุดนะคะ แต่ละคนเนี่ยก็มา cast ในบทบาทที่ตัวเองเลือก ก็จะมีบทของบีสพระเอก มีซันนายเอกอะเดี๋ยวนี้ต้องจำนะพระเอกนายเอก
ค่ะ
แล้วก็มีอิน คนที่เป็นรักแรกของซัน แล้วก็บทอื่นๆค่ะ ทางผู้จัดผู้กำกับเองก็บอกว่าทีมงานเนี่ยจะเฟ้นหาคนที่มีความโดดเด่น มีความเป็นธรรมชาติตรงกับ character ในซีรีส์ให้ได้มากที่สุด ซึ่งหลังจากได้ตัวนักแสดงแล้วก็จะต้องเวิร์กช็อปด้วยนะคะแล้วก็เรียนการแสดงกันต่อไป
ครับ
แล้วก็อยากให้แฟนๆได้ติดตามความเคลื่อนไหวกันด้วยค่ะ
ตัวที่เราต้องการเนี่ยมันเป็นตัวที่หายากมาก สิ่งที่เราต้องการเห็นคือการตีความการตีอารมณ์ของเขาว่ามีมากแค่ไหนชัดเจนแค่ไหน น่าสนใจหลายคน
มันจะมีความแตกต่างจากซีรีส์วายเรื่องอื่นๆยังไงบ้าง
การเล่าเรื่องทางภาพของตัวแสดงอะนะครับ เชื่อว่าจะจะดูแตกต่างจากสิ่งที่ผ่านมาแน่นอนครับ
ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ที่สิ่งที่ตัวเองเขียนมันจะได้ออกมาเป็นในรูปแบบของตัวละครที่มีชีวิตอยู่จริงอะค่ะ ประเด็นหลักๆอะค่ะ เราก็จะพูดถึงมิตรภาพของเพื่อนนะคะ แล้วก็ความรักที่ที่มันยังไม่ถูกเติมเต็ม โดยเน้นเรื่องเพื่อนเป็นหลักค่ะ
อืมเมื่อกี้บรรยากาศการ casting อยากจะเข้าไปร่วมดูด้วยเลยนะคะเนี่ย
ส่วนเบื้องหลังที่จะมีเพิ่มเพิ่มมาก็ติดตามได้ในโต๊ะข่าวบันเทิงนะครับ